สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำสตรอเบอรี่สำหรับมาร์กหน้า ช่วยให้หน้าอ่อนวัยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีสตรอเบอรี่ก็เหมือนอย่างว่านะคะ ถ้ามีกล้วยน้ำว้ายิ่งดี ยายนาเอาเก็บมาจากสวน เอาแค่สองลูก โขลกไปแล้ว เรียบร้อย ทำให้มันละเอียด นมจืด น้ำผึ้งค่ะ น้ำล้างข้าวของเรา น้ำล้างข้าว นะคะ ก็มีแค่นี้ ผสมกันนะคะ ยายนาเองก็ อายุก็ปาเข้า52 53คงประมาณนั้นแหละค่ะ ที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่อื่นหรอกนะคะ เพราะว่า ยายนา เป็นลูกเลี้ยงนะคะ พ่อแม่ ท่าน เอามาเลี้ยงตั้งแต่ขอมาเลี้ยงตั้งแต่เล็ก ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองอายุเท่าไหร่กันแน่ แต่ตอนเรียนหนังสือเรียนพร้อมกับคนที่เกิด 2507 นะคะ ก็ น้ำซาวข้าวเอาลงแล้วนะคะ โอ้ยเป็นภูมิแพ้ด้วย แล้วก็นมนะคะเราไม่ต้อง ไอ้สูตรเป๊ะๆตามสเต็ปเลยนะคะ แล้วก็ ผสมกันนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ ผสมกัน ถ้าใคร พอ จะ รู้ว่า มีใครที่หน้าตาเหมือนยายนานะคะ เพราะยายนาก็อยากเห็น พ่อแม่ ของตัวเองอยู่แต่คงท่านก็คงเสียชีวิตไปแล้วแต่ยายนาก็คงอาจจะมีพี่หรือน้อง น้องชายน้องสาวหรือพี่ชายพี่สาวยายนาก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่า แม่ท่านขอ เอามาเลี้ยงตั้งแต่ยายนายังเด็กยังเด็กมาก ท่านเอามาจากกาฬสินธุ์ค่ะ แล้วก็ ท่านเอามาเลี้ยง ท่านไม่เคย บอกว่าเป็นลูก บุตรบุญธรรมเพราะว่าท่านเอามาแจ้งเกิดเป็นชื่อของท่านโดยตรงค่ะ แล้วก็ ท่าน รักมาก ใครพูดไม่ได้ที่รู้นี่เพราะว่า ยายทวดเป็นคนเล่าให้ฟังนะคะยายทวดแต่แกก็ตาบอดด้วยเนาะตอนนี้ท่านก็เสียนานแล้ว ทีนี้ เพราะว่าคนแรกที่ขอมาเลี้ยง ที่ กาฬสินธุ์แม่ เขาเอามา เขาขอมาเลี้ยงจุดที่หนึ่งคือกาฬสินธุ์พอทีนี้คนที่เลี้ยงกาฬสินธุ์เขา ก็เลย พอเลี้ยงยายนามา ไม่กี่เดือนเขาก็ตั้งท้องเองของเขาเขาก็เลยยกยายนาให้ ก็เลยประกาศยกยายนาให้อีก ให้ตกเลยแม่ของ แม่บุญธรรมคนที่เอามาเลี้ยงยายนา ท่านก็เลยไปเอามาอีกรอบหนึ่งฉะนั้นแล้วยายนาก็เลย ตกลงก็เลย มีแม่ทั้งหมดคง3 คนละมั้งคะ ขอโทษด้วยนะคะจะมาทำเรื่องความสวยความงามแต่ดันพอพูดถึงว่าอายุตัวเองก็ยังไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่ ก็เลย มาร้องไห้หน้าจอทีนี้ก็ ทำผสมกันทุกอย่างนะคะแล้วก็ มาร์กหน้าไว้สักประมาณสัก10-15 นาที จะ ทำให้หน้าเราอ่อนเยาว์ได้นะคะ ทำประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณสักครั้งหนึ่ง ส่วนยายนา ก็ จะแล้วแต่อารมณ์นะคะ เพราะว่าขี้เกียจบางทีก็เดือนหนึ่งทำครั้งหนึ่ง แต่ถ้าได้ทำอย่างนี้หน้ามันเล็กนะบางครั้งก็ ทำ2 ครั้งค่ะ มาอาทิตย์หนึ่งก็2 ครั้งเลย ค่ะแค่นี้นะคะขอบคุณล่วงหน้า ถ้า ใครเห็น หน้าตาที่ว่าเหมือนกันกับปวีณานะคะ ก็ กับ ขอร้อง ช่วยยายนาด้วยค่ะ เพราะว่า ไม่มี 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 ไม่มีข้อมูลจริงๆค่ะ รู้จักแต่ว่า แม่คนที่เอามาเลี้ยง ที่กาฬสินธุ์ แล้วก็แม่คน ที่ปัจจุบันที่ท่านเอามาเลี้ยงจนเติบใหญ่ ก็เป็นคนสกลนคร พี่สาวของท่านอยู่กาฬสินธุ์ ก็เลยรู้ว่ามีคนที่จะเอาเด็กมาเลี้ยงไอ้เด็ก ให้ต่อก็เลยไปเอา ยายนามา ส่วนพ่อแท้ๆเคยมาครั้งเดียวค่ะ มา ยายนาจำความได้ก็คือ ยายนาเรียนอยู่ชั้นประถมปีที่2ท่านก็มาแค่ครั้งเดียวแต่ท่านพูดภาษาภาคกลาง ยายนาก็เลยไม่รู้ว่ายายนาเป็นคนทางไหน เป็นคน ลูกเต้าใคร เป็นพี่น้องของใคร ถ้าเจอ หรือได้ยิน ข่าวหรือมีใครเคยพูดให้ฟัง ว่ามีคน มีญาติพี่น้อง ที่ ให้คนอื่นเขาไปเลี้ยงนะคะ ช่วยแนะนำช่วยติดต่อหน่อย ถ้าหน้าตาคล้ายๆยายนาหรือยังไงเนี่ย ยายนาหน้าตา ไม่ได้ทำอะไรสักอย่าง ส่วนจมูกก็ เป็นเองทุกอย่าง แต่บางครั้งเขาก็ว่าหน้าตายายนา มันไม่ใช่เหมือนไทยเท่าไหร่แต่ยายนาก็ไม่รู้นะ ว่า เป็นทางไหน ไม่รู้เลือดมาจากไหน แต่แน่ๆคือเลือดไทยเราแน่แต่คงมีจากไหนอีกเพิ่มมาอีกนิดหน่อยก็อาจจะเป็นได้ ขอโทษค่ะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ